แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 4 พฤษภาคม 2567 เราจะมาอัปเดตข่าวจากกรมบัญชีกลางนะคะ และสู่กรมบัญชีกลางอัปเดตสวัสดิการแห่งรัฐประจำเดือนพฤษภาคม 2567 เดือนนี้มีจ่ายอะไรบ้างมาอัปเดตกันนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook กรมบัญชีกลาง โดยนางสาวทิวาพร ผาสุกรองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางนะคะ ก็ได้อัปเดตโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ผู้มีสิทธิ์สามารถใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด ซึ่งในเดือนนี้พฤษภาคม 2567 จะได้รับสิทธิ์ดังนี้นะคะ 1 พฤษภาคม 2567 เป็นวงเงินสิทธิ์ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้และไม่สะสมในเดือนถัดไปนะคะ ก็จะมีวงเงินซื้อสินค้า 300 บาทต่อคนต่อเดือนสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ที่ยืนยันตัวตน ระหว่าง 27 มีนาคมถึง 26 เมษายน 67 และเริ่มใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมาจะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังนะคะ วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 80 บาทต่อคนต่อ 3 เดือน ช่วงเมษายนถึงมิถุนายน 67 และวงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ 750 บาทต่อคนต่อเดือน ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยบขส.รถไฟขสมก.รถไฟฟ้า และรถโดยสารเอกชนที่เข้าร่วมโครงการนะคะ และในวันที่ 20 พฤษภาคม 2567 ก็จะเป็นเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือนนะคะสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ที่เป็นคนพิการซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการ และได้รับเงินเบี้ยความพิการ 800 บาทต่อเดือนที่ยืนยันตัวตน ระหว่าง 27 มีนาคมถึง 26 เมษายน 2567 ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลัง โดยจะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกกับพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนของผู้มีสิทธิ์ หรือบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ์ หรือผู้รับมอบอำนาจที่ใช้รับเงินเบี้ยความพิการ 800 บาทนะคะ นี่คืออัปเดตล่าสุดจากกรมบัญชีกลางสำหรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ประจำเดือนพฤษภาคม 2567 นะคะ อัปเดต 4 พฤษภาคม 2567